จุดศึกษาทางธรณีวิทยาของหินตะกอนบริเวณถ้ำละว้า
ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำละว้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับเรื่องของสันฐานต่างๆที่จะปรากฏอยู่ในถ้ำนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ ไปค่ะ
ไปกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โพรงด้านในสุดของถ้ำละว้านะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเดินออกไปจากโพรงในสุดจนถึงด้านปากถ้ำนะครับเราก็จะพบกับลักษณะต่างๆนะครับ สันฐานต่างๆที่ปรากฏในถ้ำนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูที่ตัว สันฐานที่ปรากฏให้เห็นชัดในโพรงด้านในสุดนี้นะครับจะเห็น ตัว ของ คอลัมนานะครับซึ่งเป็นเสาหินนะครับที่เกิดจากการที่ตัว สารละลาย แคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับมันเข้ามาตกสะสมนะครับจากเดิมที่มันเคยเป็นหินงอกหินย้อยนะครับจนกระทั่งมันงอกต่อกันกลายเป็นแท่งเสายาวหรือที่เราเรียกว่าคอลัมนานะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเรามอง ไปทางด้านทางนู้นนะครับตามมือผมนะฮะเราจะเห็น ลักษณะ ม่านเราเรียกว่าตัว ตัวม่านม่านม่านหินปูนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเกิดจากการที่ในโพรงถ้ำเนี่ยบางจุดมีรอยแตกนะครับแล้วน้ำนะครับซึ่งตัวน้ำเนี่ยจริงๆมันคือตัวสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับมันไหลมาตามแนวรอยแตก แล้วพอน้ำเนี่ยได้ไหลมาถึงตัวเพดานถ้ำเนี่ยครับมันก็เกิดการระเหยของน้ำออกจนเหลือแต่ตัวแคลไซต์นะครับหลักการเกิดครับเหมือนกับการเกิดหินงอกหินย้อยนะครับ ตรงนี้นะครับเรา จะเห็นตัว ตัวหินย้อยนะครับแต่เป็นหินย้อยที่มี มีความแปลกประหลาดอยู่นิดนึงสังเกตว่าหินย้อยตัวอื่นๆนะครับหัวเนี่ยเขาจะเป็นหัวแหลมเลยแต่กับหินย้อยตัวนั้นนะครับหัวเขาจะบานออกนะครับ ลองทายกันดูเล่นๆนะครับว่าคิดว่าที่มันหัวบานแบบนี้ได้เพราะอะไรนะครับ ให้เราทุกทุกท่านนะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับกดพอสแล้วลองคิดดูก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าต้องถ้าอยากฟังเฉลยนะครับก็กด play อีกครั้งหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวหินหินย้อยตัวนี้นะครับที่ที่ตัวหัวเขาเนี่ยมีลักษณะที่บานออกนี้นะครับนั่นเพราะว่าจริงๆแล้วครับ หินย้อยตัวนี้ครับจริงๆเดิมทีครับมันมีตัวหินงอกนะครับที่ต่อ รวมกันเป็นแท่งเป็นแท่งเสาหินหรือที่เราเรียกว่าคอลัมนานะครับแล้วปรากฏว่าตัวแท่งคอลัมนาเนี่ยครับมันเกิดการพังทลายลงมานะครับทำให้เหลือเฉพาะส่วนหัวนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ซึ่งมันเป็นหัวเดิมของตัวหินงอกนะครับตัวนี้ บริเวณ บริเวณตรงนี้นะครับเราจะเห็นลักษณะของรูนะครับที่ปรากฏอยู่ตามแนวของผนังถ้ำนะครับ รูเหล่านี้นะครับเราเรียกกันว่า solution pipe นะครับซึ่งเกิดจาก การไหลของตัว น้ำนะครับที่ไหลตาม แนวแนวแตกนะครับแล้วน้ำเหล่านี้ครับได้ ได้ทำการตัวละลายตัวเนื้อหินปูนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอน้ำไหลออกมาครับมันจะเกิดการพอกใหม่ ของตัวคราบหินปูนนะครับที่ไหลมาตามแนวทางน้ำนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับถ้าเรามอง เราจะเห็นเหมือน เป็น แนวของตัวหินกรวดเหลี่ยมนะครับหรือเบรกเชียนะครับเป็นแนว อันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ครับจริงๆแล้วนี่เป็นหินกรวดเหลี่ยมนะครับที่เกิดจากการที่ตัวระนาบของตัวหินครับเกิดการผ่ากันเป็นแนวรอยเลื่อน แล้วหินเหล่านี้ครับจากการที่มันโดนเฉือนเนี่ยก็ทำให้ตัว ชั้นหินตรงนี้ครับเกิดแนวรอยแตกนะครับอันนี้เราเรียกว่าหินกรวดเหลี่ยมรอยเลื่อนหรือ fault breccia ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตรง โพรงถ้ำอีกจุดหนึ่งที่มีโครงสร้างทางธรณีที่น่าสนใจจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวทีนี้ครับเราเนื่องจากมันสูงมากนะผมก็จะใช้เงา จากปลายปากกาชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นระนาบของรอยเลื่อนนะครับสังเกตระนาบรอยเลื่อน นะครับและจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับมันจะปรากฏชั้นของหินเชิร์ตนะครับที่เป็นเลนยาวเลย อันนี้จะสังเกตว่าตัวนี้ชั้นนี้ นะครับกับชั้นนี้เคยเป็นชั้นเดียวกันมาก่อนนะครับ แล้วชั้นนี้ครับเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ อ่าทีนี้ครับ มีคำถามนะครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ถามว่า รอยเลื่อนที่ปรากฏตรงโพรงถ้ำบริเวณตรงนี้นะครับทุกท่านคิดว่ามันเลื่อนไปทาง ไปทางไหนนะครับทิศทางการเลื่อนเป็นรูปแบบอย่างไรนะครับ ครับอ่าโอเคครับสำหรับทุกท่านที่มีคำตอบในใจนะฮะผมก็จะขอมาเฉลยนะครับ เราจะเห็นว่าตัว แนวของชั้นหินเชิร์ตนะครับ ชั้นนี้นะครับที่เป็นปลายปากกาผมนะครับกับชั้นนี้ เคยเป็นชั้นเดียวกันมาก่อน นะครับ แล้วจะสังเกตว่าจากชั้นนี้ครับจากแนวนี้ตรงนี้ตัวเดิมมันเคยอยู่ตรงนี้แล้วมันเลื่อนไปทางซ้าย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับจะเห็นว่าถ้าดูจากด้านนี้จะดูเหมือนกับว่ารอยเลื่อนตัวนี้ มันเหลื่อมไปทางซ้าย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองคิดดูอีกอีกทางหนึ่งครับตอนนี้เราอยู่ข้างใต้ผนัง นะครับ ถ้าเราลองมองขึ้นขึ้นไปนะครับขึ้นไปแล้วมองลงมาครับจริงๆแล้วครับรอยเลื่อนชุดนี้ครับมันเลื่อนไปทางขวานะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งครับที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับทุกครั้งที่เวลาเราสังเกตตัวโครงสร้างทางธรณีวิทยานะครับ ก็อันนี้นะครับระหว่างทางเรา ก็กำลังเดินไปสู่ตัว ปากถ้ำนะครับทีนี้ระหว่างทางจะสังเกตว่า ถ้ำเนี่ยจะมีแนว ของโพรงเนี่ยอยู่ในแนวระดับนะครับไม่ว่าตัวโครงสร้าง ของตัวภูเขาลูกนี้หรือโครงสร้างในถ้ำลูกนี้ครับมันจะ มีการเอียงเทของชั้นหินเอียงเทอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ทำให้ตัวโพรงถ้ำนะครับเป็นแนวระดับอย่างนี้นะครับนั่นเพราะว่าระดับของโพรงถ้ำจะล้อไปตามแนวของน้ำใต้ดินนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอระดับโพรงถ้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะคาดคะเนเราสามารถที่จะใช้คะเนถึงระดับน้ำใต้ดินโบราณได้เช่นกันนะครับ ในจุดนี้นะครับเรามาอยู่ที่เป็นถือว่าเป็นโพรงที่ใหญ่ที่สุดที่ปรากฏในถ้ำละว้านะครับและเราจะสังเกตว่าตัว ตรงนี้นะครับเราจะพบ ตัวแท่งคอลัมนานะครับซึ่งจริงๆแท่งคอลัมนาครับมันเกิดจากหินงอกกับหินย้อยนะครับ มันมันงอกจนมันติดด้วยกันนะครับจนเกิดเป็นแท่งเสาหินยาวตั้งแต่จากเพดานถึงพื้นถ้ำนะครับ สำหรับตัวสันฐานที่ปรากฏตรงหน้าผมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสันฐานนะครับที่เราเรียกว่า flow stone นะครับ flow ที่แปลว่าไหลนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับการเกิดเนี่ยก็คล้ายกับการเกิดหินงอกหินย้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ความพิเศษคือเราจะเห็นลวดลายนะครับที่เกิดจากคราบหินปูนเนี่ยมันไหลทับรวมกันเป็นชั้นนะครับต่อเนื่องกันนะครับ ในงานสำรวจทางธรณีวิทยาโดยเฉพาะธรณีวิทยาที่ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นคาร์ส ซึ่งประกอบไปด้วยหินปูนเป็นหลักเนี่ยครับเนื้อหินปูนนะครับในการสะสมตัวโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะพบเนื้อหินปูนที่เนื้อเป็นเนื้อมวลหนามากๆหรือที่เรียกว่า massive นะครับเพราะฉะนั้นการหาชั้นตัวชั้นของหินปูนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากพอสมควรนะครับแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโชคดีที่เรามีตัวช่วยเป็นตัวช่วยสำคัญมากเลยนั่นคือเราพบว่ามันมีชั้นของหินเชิร์ตนะครับที่ แทรกสลับกับตัวชั้นหินปูนนะครับตัวนี้เป็นตัวตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถหาการเอียงเทของชั้นหินปูนในบริเวณนี้ได้ อันนี้นะครับเรา จะเห็นตัว ภาพแนวตัดขวางของเปลือกของหอยหอยฝาเดียวนะครับหรือแกสโตรพอดนะครับซึ่งจะลักษณะเนี่ยมันจะขดเป็นวงนะครับมองผิวเผินอาจจะคล้ายกับพวกหอยงวงช้างแอมโมไนต์อะไรประมาณนี้แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่มันไม่ใช่แอมโมไนต์เนี่ยเพราะว่าเราไม่พบตัวผนังกั้นห้องภายในนะครับอันนี้ ครับถ้าเรา มองที่ ทางฝั่ง ผนังด้านนี้นะครับจะเห็นว่าตัว ตัว แนวของแนวหินย้อยนะครับมันมีตัวระดับนะครับ มีตัวแนวแนวของระดับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากตรงนี้จะเห็น แนวรอยเว้าของตัว ผนังน่าจะเป็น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 ตัวผนังตัวเดิมนะครับอันนี้ตัวตัวร่องรอยเหล่านี้ครับมันเป็นตัวที่ช่วยในการบ่งบอกถึงระดับ น้ำใต้ดินนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ ครับในบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับตัวปากทางปากถ้ำนะครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับเป็นเป็นแนวของระนาบตัวรอยแตกที่อยู่ในตัวหินในโพรงหินปูนนะครับอันนี้พอเมื่อมีระนาบรอยแตกเนี่ย น้ำก็จะไหลมาตามแนวรอยแตกแล้ว ทำการละลายตัวเนื้อหินปูนเกิดเป็นแนวโพรงตามยาวอย่างนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับเราจะเห็นเป็นเป็นตัวชั้นดินเดิมนะครับซึ่งเป็นแนวของระดับพื้นถ้ำเก่านะครับตรงนี้แล้วแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเกิดการพังทลายนะครับเกิดการพังทลายของตัวพื้นถ้ำนะครับในบริเวณนี้